เมกะแฟมิลี่สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันเด็กนะคะ แม่ก็เลยพาพี่เมกะมานี่เลยค่ะซาฟารีเวิลด์ค่ะ วันนี้นะคะซาฟารีเวิลด์เขาก็มีกิจกรรมวันเด็กให้กับน้องๆด้วยนะคะ พี่เมกะก็ได้เข้ามาเล่นกิจกรรมนี่เลยค่ะ ไข่ลงหลุมนะคะ เป็นกิจกรรมแรกเลยค่ะ ส่วนของรางวัลพี่เมกะนะคะ ก็จะเป็นโมเดลสัตว์ค่ะ นี่เลยค่ะ มาดูเลยพี่ๆให้เต็มกระเป๋าเลยค่ะ
ได้ของอะไรเนี่ย
ปู
โอ้โห โอ้โห
พี่แมวน้ำซ้ำด้วย
<laughs>
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปฝากเพื่อน
หลังจากผ่านกิจกรรมมาแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ เราก็จะมาถ่ายรูปกับน้องลิงนะคะ น้องน่ารักมากเลย ดูสิ สั่งให้ทำอะไรก็ทำหมดเลยนะคะ แต่ส่วนมากน้องจะชอบจุ๊บแก้มแม่เนาะ ไม่รู้เป็นอะไร ดูได้เลย
นูนขยับมาขยับข้างๆแม่มา
ไม่
มองกล้องลูกมองกล้อง
นะครับนะ น่ารัก คีสสิคะโน้มมาโน้ม โน้มมาคีส โน้มมาคีส อ่าเด็กยืนขึ้นครับ
เดี๋ยวว่าแต่พี่เมย์เก่งนะแม่ก็เก่งนะเนี่ย
เด็กครับ เฮ้ยทำไม เอามายืนข้างลูกมายืนมามายืนมาเออ สมายก่อนยังไม่หอม
มีน้องใหม่แล้วล่ะ
คีส บูด
เมย์จับมือน้องหน่อยลูก
บูด คีส คีสคีส คีสนะเออโอเค
กำลังนอนอยู่เลยนอนสบายไหม
ถ้าเราปา ถ้าเราปาอะไรไปใส่
นิ้วมันขาดอะลูก
นอนสบายไหม
นิ้วมันขาดไปนิ้วนึง
ว้าว
จะจะแค่จระเข้เซ็ตหย่อหน่อยตรงนี้
อะไรนะคะลูก
จระเข้เซ็ตหย่อหน่อย แม่ครับไปกันต่อครับ
ครับ อยู่นิ่งเลยค่ะ
ตาม
นอนอาบแดดกันอยู่อะค่ะ
ทะเลมันมาแล้ว นี่อยู่
อืม วัวทะเล พี่เมย์ไปเลยค่ะ
ไม่ถ่ายไม่ถ่ายไม่ถ่ายเลย
ว้าว
สีดำสีดำ
ไปเลย ไปเลยค่ะลูก
ไปครับ
ไปเลยค่ะพี่เมย์ โอ๊ย เซมาก พี่เมย์ไปแล้ว
เออเห็นไหมลูกไม่เห็นจะมีอะไร
ปีฉันได้เกิด อยากจะรู้เธอชอบแบบไหน ถ้าเธอเข้าใจเธอก็มองออกว่าคนนี้น่ากวนใจไม่ว่าคนไหนไม่สู้เธอ ก็คนนี้จองไว้ไม่อยากให้ใคร มาพบเจอ รวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุยในเฟซบุ๊ก บอกเธอไปมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ ทรงยังแบด เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ทรงยังแบด เธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเธอมัน ส่งยังแบดแซดยังบ่อยปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่ม good boy เตะเตะหน่อยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเยอะเยอะหน่อยอู้อู้อู้ รักรักหน่อยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเซเอาชนะใจเธอทำไง
มันมันกินแครอทเหรอ
เอาพี่เมย์เอาไปให้เร็วๆบ้าน้ำลาย พี่เมย์เอาจิ้มไปให้แล้วลูก
บอกเพื่อนก่อนสิลูก
อ่ะพี่เมย์
อยากได้ตัวนี้
เอาพี่เมย์เร็ว
ป้าครับ ป้าครับ
อ๋อมีรวมเหรอเขามี
เจ้าแบบสองตัว
เขาเป็นกะโหลก
มันเป็นตุ่มๆ
คนรักษาครับมีหมอรักษา
ต้องดูมาลาย
ไปไปดูเพื่อน
อ่ะไปพี่เมย์ไป
เอามาแล้ว
<laughs>
ก็ได้เลย เดินก็ต้องล้างมือใหม่
มันจะมีอะไร
ดาวคนป่ามาแล้ว
โอ้ยคนป่าจะแทงป้าหรือเปล่า
พี่เมย์เป็นอะไรลูก ปิดหูทำไม
ก็เสียงจากที่หูมัน คิดคิด
ว้า
ฮัลโหล my friend
หิวข้าวหรือเปล่า
วเหรอ เอ้ย อย่าเสียงดัง อย่าเสียงดัง ผ่านมาแล้ว
พ่อกลัว
ผ่านงูมาแล้ว
พ่อกลัว มีคนมาตั้งแคมปิ้งด้วยจ้า
คนป่าไงจะใครอ่ะ คนป่าไหม
หรอไม่ใช่ ไม่ใช่คนป่าหรอก
มันเหมือนทหารอะมันลาย
ใช่เหมือนทหารอะไรมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคลื่นคลื่นเจอคลื่นแล้ว เอาแล้วนะ จับให้ดีนะ
จับให้ดีเจอขึ้น
มีคลื่นด้วย มีคลื่นด้วย
จับจับที่ดี หมายถึงจับที่นั่งไม่ใช่จับ
ฟลามิงโก
ฟันก็
ว้าว
เพื่อนมันก็ไม่ได้
ว้าย <laughs> โอ้ ดีใจ
มันมีแวว
ไม่ได้ดู
วันนี้สนุกไหมครับ
อย่าลืม
สนุกครับ
เป็นไงวันนี้ความรู้สึกมาเที่ยวซาฟารีเวิลด์
สุดยอดเลย
สุดยอดเลย
น้ำเสียงไม่เห็นสุดยอดเลย
ได้ทำกิจกรรมหลายอย่างเลยใช่ไหมครับลูก
ใช่
อ่า วันนี้ต้องกลับกันแล้วครับ
เออบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายก่อน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย